ยี่สิบคำศัพท์อังกฤษ เสื้อผ้า
Clothes.
วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรี สำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ
T-shirt. T-shirt.
เสื้อยืด
Pants. Pants.
กางเกง
Skirt. Skirt.
กระโปรง
Dress. Dress.
ชุด
Jacket. Jacket.
เสื้อแจ็คเก็ต
Shorts. Shorts.
กางเกงขาสั้น
Tank top. Tank top.
เสื้อกล้าม
Underwear. Underwear.
ชุดชั้นใน
Socks. Socks.
ถุงเท้า
Shoes. Shoes.
รองเท้า
Boots. Boots.
รองเท้าบูท
Belt. Belt.
เข็มขัด
Gloves. Gloves.
ถุงมือ
Hat. Hat.
หมวก
Scarf. Scarf.
ผ้าพันคอ
Necklace. Necklace.
สร้อยคอ
Glasses. Glasses.
แว่นตา
Bracelet. Bracelet.
สร้อยข้อมือ
Ring. Ring.
แหวน
Earrings. Earrings.
ต่างหู ท่องทุกวัน เก่งภาษาอังกฤษขึ้นแน่นอน อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคำศัพท์และบทเรียนต่างๆด้วยนะคะ